พื่อน อ้าวแบบนี้ทักทายขอทักทายคืนหน่อยดี นี่ไง วิ่งมาแบบนี้อ้าวเพื่อนก็เจ็บๆเหมือนกันกลับมาทำไมกลับมาทำไมกลับมาทำไมครับผม โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่นโอไลออนนะคือโอไลออนใน patch นี้มันโคตรโกงเลยนะทุกคนคือแบบโกงจริงนะเว้ยคือมันแบบปรับปรุงมาใหม่นะทุกคนปกติเนี่ยแต่ก่อนมันโดน nerf ใช้ อี พี สามร้อยใช่ปะคือแบบตอนนี้เนี่ยมันใช้ อี พี แค่สองร้อยเว้ยบอกเลยโคตรดีนะผมดีแค่ไหนแบบดีจัดเลยอ่ะคือแบบมันสามารถไหลต่อได้เหมือนแต่ก่อนเลยนะคือแบบเล่นไหลๆก็ยังได้ครับทุกคนไหลๆที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือแบบไหลค่ายาวๆนะไม่ใช่แบบไหลตายนะทุกคนเอออันนั้นไม่ใช่เว้ยและในคลิปนี้ผมก็จะเอาเซต skill ประมาณนี้เลยนะผมจะมีโอไลออนไนลิโมโคแล้วก็อ่ามิเกลนะผมมิเกลเนี่ย combo กับโอไลออนอยู่แล้วนะผมถ้าใครจะเล่นตามผมก็อย่าลืมมิเกลไปนะผมแต่ว่าถ้าใครที่จะเล่นตามผมจริงๆเนี่ยผมขอแนะนำเลย ไม่ต้องเอาโมโคไปก็ได้นะผมเอาเป็นแบบอ่าแอนดรูไปก็ได้นะผมหรือว่าจัสตินเนี่ยดีเลยนะครับผมเพราะว่าแบบผมที่ผมเอาโมโคไปเนี่ยก็เพราะผมกลัวเพื่อนไม่ตามผมมาเล่นกับผมไงผมได้เล่นคนเดียวแบบถ้ามีศัตรูมารุมผมก็จะไหวได้นะครับผมถ้ามีโมโคเราเปิดก่อนไงเออผมบอกเลยเกมที่ผมเล่นเกมนี้คือแบบโคตรตึงเลยนะผมถ้าใครไม่ดูคือพลาดมากๆเลยนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปชมเกมกันเลยนะครับผม โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้น่ะผมมาเล่นโอไลออนนะตัว buff ตัวโกง patch ใหม่บอกเลยว่าเป็นตัวโกงเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันโกงจริงนะเว้ยแล้วผมลงพีค มากับเพื่อนแค่เอ้ยสามคนไหวชิลแต่มันก็มีคนลงโคตรเยอะนะ จะไหวไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะอุ้ยสองควงเฮ้ยปืนดีเกิน วันนี้ก็ไหวชิวอุ้ยเข็มชุบเอาไม่ได้เหรียญไม่พอ โอเคเอาเป็นไหนกันหมดอ่ะย้ออยู่ข้างในข้างใน นี่ไงเราต้องยิงเห็ดไซเบอร์นะทุกคนเพื่อที่จะเก็บ อี พี เว้ย มันจะได้เว้ย combo กับ patch นี้ไม่โคตรโกงอ่ะ patch นี้มันมีเห็ดไซเบอร์ด้วยเรายืนไปตรงนี้ถ้ายืนจนหมดเวลาก็น่าจะครบพอดีอ่ะเออใช่เห็นไหมหมดเวลาครบพอดี สวยเลย โอเคเอ้าอุ้ยนี่ไงฝั่งนี้มันยิงเพื่อน เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อนกระสุนน้อยเกินไม่ไหวนะ เฮ้ยเพื่อนไม่ไหวเอ้ยมันมาฝั่งนี้มาดิ มาฝั่งนี้ ดักครับผมอุ้ยไม่ตาย สองตัวเอ้ามันยิงรัดผม รัดผมเหรอ อะไรอ่ะ โดนรัดซะงั้น ไปไหน จะหนีไปไหนครับเนี่ย หนีไปไหนไม่รอดหรอกมาดิ วิ่งไปผมก็วิ่งตามอ่ะ โอ้ยไวจังไปไวจังเพื่อน ไปไหนละ มาเด นั่นไงมีมาร์คส้มไหวชิว เฮ้ยเพื่อนเปิดเอ้า เพื่อน เพื่อนติดโซเนียเฉยอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนไม่ไหวกับมันได้ไงวะมันเจ็บแล้วนะ โอ้โหเพื่อนที่พีคจะหมดแล้วเหรอมันจะหมดไม่ได้นะ จะหมดไวเกินไม่ได้มันเงียบแล้วตอนนี้ทุกคนคือแบบเงียบจัดอะอย่างกับป่าช้าเว้ย ที่นี่ไม่เงียบเกินมันหายไปไหนกันหมดแล้วหายหัวไปไหนกันหมด เมื่อกี้ตอนลงลงเยอะอยู่นะผมได้ยิงแค่ตัวเดียวเองอ่ะอะไรอ่ะ อีกตัวนึงก็โดนลาดไปโอ้โห เดี๋ยวเรามาเอาของก่อน ชุบก่อนแล้วกัน โอเค เอาเกาะมาเลยครับผมเรามีเหรียญเราต้องใช้เว้ย เราต้องใช้ให้หมดอ่ะเออเอามาทุกอย่างเพื่อที่จะไปบวกให้พร้อม นะครับผมผมว่าผมไปก่อนดีกว่าวะที่พีคหมดคนละเหลือแค่สามสิบเก้าคนตอนนี้เหลือสามสิบแปดแล้วเออนั่นแหละเฮ้ยแล้วเพื่อนยิงบอสกันว่ะสวยเลยดีจัดเดี๋ยวเกมหน้าผมจะได้แบบไปเอาแชมป์อีกไงเออ ดีอยู่แต่ว่าเกมนี้เราไม่ได้ยิงบอสหรือเปล่าวะเออไม่ได้ยิงอยู่นี่หว่าในล็อบบี้มันมีสีฟ้าใต้ตีนเว้ยมันน่าจะเป็นของเพื่อนนะผมว่าน่าจะดูทรง น่าจะดูทรงผมพูดอะไรเนี่ยของเพื่อนน่าจะดูทรงคืออะไรอ่ะเออผมหลอนแล้วตอนนี้คือผมเห็นของเพื่อนแล้วก็ของผมตัวผมคือตอนผมกดมามันไม่ยิงบอสเว้ยเพราะว่าผมยังไม่ทำภารกิจผมกดสุ่มทีมมาแล้วก็เจอเพื่อนน่าจะเป็นของเพื่อนที่ยิงไว้นะครับผมก็น่าจะได้มายิงด้วยกันถ้าเกมนี้เราได้แชมป์นะผมกลับมาไกลแล้วนะไม่เจอคนเลยอ่ะผมงงจัดเลยทุกคน ตอนนี้ยังไม่เจอใครเลย เฮ้ยใครยิง โอ้ย ทักทายผมอย่างเจ็บเลยเพื่อนอ้าวแบบนี้ทักทายขอทักทายคืนหน่อยดี นี่ไง
Double kill.
วิ่งมาแบบนี้อ้าวเพื่อนก็เจ็บๆเหมือนกันนะไปไหนแล้วอ่ะหนีแล้วเหรอถ้าจะไปแล้วอ่ะเฮ้ยไปไหนเอ้าวิ่งกลับมากลับมาทำไมกลับมาทำไมกลับมาทำไมครับผมหึ โอ้โหถ้าวิ่งไปก็น่าจะรอดนะไม่รอดดิมันมีรถสปอร์ตตรงนี้ผมก็ขับตามเอออะไรอ่ะหัวข้ามได้อยู่ดีอ่ะแต่ว่าไอ้หมอนี่มันวิ่งกลับมาทำไมสงสัยเพื่อนแบบเปิดไมค์เฮ้ยมึงมาชุบกูก่อนตู้อยู่ข้างหลังอะไรแบบ
Triple kill.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอาจจะให้มันชุบนะผมดูทรงละเออไอ้หมอนี่แบบน่าจะลนจัดเลยไงคือแบบไม่สวนผมสักเม็ดผมยิงมันตายก่อนเลย ตอนนี้เพื่อนดาวอ๋อเพื่อนชุบก็ได้สวยเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาโดรนไปก่อน ตรงนี้ผมอยู่นอกวงนะเดี๋ยวพยายามหาเข้าวงก่อนแล้วกันเรามาชุบกันแบบนี้ชุบกันต่อหน้าเลยแต่สุดท้ายของตี้หรือเปล่าผมมีสปอร์ตด้วยนะไปอย่างไวเลยเฮ้ยมันใกล้เสร็จแล้วต้องไปทันทันหรือเปล่า ทันปะอุ้ยไม่ทันอ่ะไม่ทันแน่ โอ้โหไม่ทันแต่ไม่เป็นไร ขอเอาชีวิตนะกันมาดิเรียบร้อยครับผมอือหือ ชุบเพื่อนได้แต่ตัวเองไม่รอดมันคุ้มไหมเนี่ยเพื่อน
Quadra kill.
มันคุ้มไหม ผมอยากรู้ว่าเราเสียสละให้เพื่อนสามคนเออมันก็คุ้มนี่อะไรอ่ะผมอะไรอ่ะ หนึ่งแลกสามมันคุ้มอยู่แต่มันไม่คุ้มที่ไอ้หมอนี่มันมีของเว้ยมันมีตั้งเข็มชุบแล้วก็ของดีอยู่นะเออแต่มันเอาชีวิตมันมาแลกเว้ยคือแบบไอ้ตัวเพื่อนมันก็แค่เกิดใหม่มีแค่ปืนพก ทำไงได้ทำอะไรได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็ขับวนมาที่เดิมก็คือพีคนะครับผมวนไปวนมาไม่เจอคนเลยอ่ะเออ เฮ้ยไอ้วอใครอ่ะไม่มีคนชุบหรือเปล่า ใช่ อ้าวเปิดโดนไปก่อนแบบนี้ มาดิอยากเชิงตึงหน่อยมา ฟังกว้างอุ้ยอะไรเออเลย นี่ไงเต็มหัวเออไอวอลไม่ติดโคตรเออเหลือเลยผมเนี่ยอะไรวะ
Dominating.
แต่ว่าตัวนี้ก็ตายไปไม่สามารถช่วยเพื่อนกลับมาได้ตอนนี้ผมห้า elim ห้า kill เข้าไปแล้วโอ้โหเอ้ตอนนี้ผมอยู่นอกวงนะผมรีบไปหาเพื่อนดีกว่านะครับผมก็แบบไปหาเพื่อนไงในโดรนก็ไม่มีคนอ่ะเออเพื่อนอยู่แถวนี้เพื่อนน่าจะเก็บหมดแล้วน่าจะเคลียร์แล้วแถวนี้นะไม่น่ามีคนนะ ผมว่าไอ้ดอกชาร์จเพื่อนก็น่าจะชาร์จอยู่นะแถวนี้ไม่มีคนหรือไงวะ ผมขับมาแต่พีคลัดมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ก็ไม่เจอคนอีกแล้วอะไรครับเนี่ย แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะมีนะมีหรือเปล่าวะ นี่ไงเก็บโอ้โหเหินไปเลยหนึ่งข้างอุ้ยด้านหน้ามีการยิงกัน โอ้โหเต็มเลยนี่แหละที่ผมต้องการโอไลออนจะได้เฉิดสักที มาดิ นี่ไง เอ้าเฮ้ยเก็บโมตี้อะไรเนี่ยผมเก็บไปสามเอ้ยไม่ใช่เก็บไปสองงงเลยผมงง ขับรถมาชนได้สองคิวอะไรอ่ะเฮ้ยข้างหน้ายังนัวกันอยู่เลยอ่ะผมนี่งงเลย ผมงงทุกคนไม่งงไม่เป็นไรเออใครเนี่ยใครเนี่ยลงไม่หรอ เรียบร้อยไปดีเออตกใจหมดนึกว่ามันมีปืนถ้ามันมีปืนมันจะยิงผมตายไปแล้ว แต่ว่าช็อตเมื่อกี้ผมยังงงอยู่ทุกคนไม่งงแต่ผมงงนะครับผม งงจริงเว้ยอยู่ดีมาชนปุ๊บตายปั๊บได้คิวเฉยเฮ้ยกูงงเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนมา สวยเลย โอเค เดี๋ยวไปข้างบนนะข้างบนมีการชุบกัน ร้อยเปอร์ตอนนี้ ตอนนี้กำลังชุบกันอยู่เพื่อนเบอร์สามน่าจะยื้อไว้ เฮ้ยมันยิงเพื่อนแล้ว ข้างบนไม่มีนะ ข้างบนนี้ไม่มีว่ะยิงไม่ได้ด้วยไม่มีโผ โอ้โหย ยิงใครไม่ได้เลยแถวนี้เอ้ยฝั่งนู้นมีขวามือ ตรงไหน ไปไหนอุ้ย ด้านหลังยังมีการยิงกันหรอแบบนี้ต้องไปแจมสักหน่อยละ เราต้องเคลียร์หลังก่อนด้วย เอาทำไมมาชุบกันเสร็จวะเพื่อนยื้อไม่ได้ไม่เป็นไร เรามาละอู้มีการยิงกันเรียบร้อยแล้วล่วงหนึ่ง เอาล่วงสองนะเฮ้ย เรียบร้อยล่วงสอง เอาดีเก็บหมดนะเก็บหมดนะ อยู่ไหนมาดิ อยู่ฝั่งนั้นเหรอมาดิ มา มาเลยดีกว่าสองเม็ดเรียบร้อยหมดตี้ เฮ้ย ตึงไปไหมปากธง นี่ไงเออแอคไปหนึ่งที ตึงๆสวยๆสิบเอ็ด elim สิบเอ็ด kill เข้าไปแล้วโอ้โหเอ้ยเหลือสิบสองคนนะครับผมเกมเนี้ย คือผมได้ไปสิบเอ็ด kill ตึงไปไหมอ่ะ เอ้าเพื่อนไปหนึ่งล่วงเพื่อนไปหนึ่งอยู่ขวาฝั่งตู้เอ้ยยังมีตัวอยู่เหรอ มันยังมีตัวอยู่เหรอวะ ผมไม่ไปผมจะไปข้างหน้านะ เดี๋ยวถ้าไปชุบได้จะไปชุบอยู่แต่ว่าวงบีบมาแล้วเพื่อน ถ้าชุบไม่ได้จริงอ่ะผมจะชุบอยู่นะ โอ้โหวงปิดมาแล้วอ่ะ มีตัวหรือเปล่าวะข้างหน้า เดี๋ยวดูก่อน
ขอบคุณนะ
มีตัวปะ ไหนวะ เฮ้ยมันมีมีไปไม่ได้แล้ว อุ้ยโดนไปสองเม็ดโอ้ไม่โผล่อะชุบไม่ได้จริงถ้าผมชุบเนี่ยผมตายแทนเลยนะ โอ้ยเพื่อนถ้าผมชุบเพื่อนผมอาจจะตายผมไม่ไหวจริงว่ะขอเข้าวงก่อนแล้วกันนะ เป็นยังไง มาดิ โอ้ยไม่ล่วงโอ้โห อุ้ยฮะหลังยิงผม เฮ้ย เฮ้ยหลังดาวสวยเลยสวยขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับใครที่ยิงให้ขอบคุณจริงๆใครวะเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ดีจัดอ่ะเออไม่งั้นผมไม่ได้เกิด เฮ้ยไม่ตายสักทีเออ นี่ไงโดนหัวเต็มๆร่วงไปดิ
Killing spree!
โอเคเดี๋ยวเข้าวงก่อนนะตอนนี้โอ้โหวงโคตรแรงเลยทุกคน ตอนนี้วงใกล้สุดท้ายแล้วว่ะ
Killing spree!
รีบเข้าวงก่อนว่ะไม่น่าไหวจริง ผมชุบเพื่อนไม่ได้ด้วยต้องต้องเอาแชมป์ให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้คือแบบเราชุบเพื่อนไม่ได้ไงเออต้องมาเอาแชมป์ให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราต้องพันยาไปก่อนเว้ยเพราะว่าแบบวงตัดเลือดเราแล้วก็แบบโอ้โคตรเยอะอ้าวเสียงรถใครขับรถเข้ามา มาดิอ้าวชนแบบนี้เรียบร้อยแล้วผมเอ้ยถ้าเพื่อนเอ้ยถ้าถ้าพี่น่ะไม่ขับชนอ่ะเออ พี่อาจจะเข้ามาได้แต่พี่ขับชนไปก่อนอุ้ยใครลิ โอ้โหข้างหลังยิง ผมพูดว่าแล้วตอนนี้อะไรวะ มันยิงผมมา ขวาก็น่าจะมีแต่ไม่เป็นไรน่าจะเข้าได้อยู่เดินหน้าน่าจะไปละ เข้าได้สวยเลยดิเออสวยอยู่ อยู่ไหนอีกวะเฮ้ยเพื่อนล่วงไปแล้วหนึ่งข้างหน้าล่วงโอ้โหเหลือผมกับเพื่อนสองคนอุ้ยหลัง เฮ้ยไม่ล่วงวะเจ็บๆเลยนั่น เจ็บๆเลยเอ้าเอ้าไอ้วอเอ้ย ไอ้วอดีเลยกูงงเลย ไอ้วอดีเลยเน็ตก็ไม่ปิงนะ กูงงเลย เอ้ยเจ็บๆไม่แตก โอ้โหอย่าดีเลยตอนตอนตอนชาร์จนะไม่น่าไหวนะถ้าตอนชาร์จเนี่ยดีเลยแบบนี้ไม่ไหวจริง เฮ้ยเมื่อกี้ตั้งไปประมาณหนึ่งวิหนึ่งจุดห้าวิค่อยตั้งให้กูกูงงเลย อยู่ไหนอีกวะ ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าเลยมาดิอุ้ยเปิดผมนี่ไงมาชาร์จดิ มาเลยโอเลออนนี่ไง เออโอเลออนช่วยพลิกสถานการณ์ได้เว้ยเมื่อกี้ถ้าผมยิงว่าสองมิใช่ป่ะผมกดโอเลออนเนี่ยแล้วก็รีกระสุนทันเว้ยมันเป็นสูตรอยู่นะทุกคน เหลือเหลือข้างหน้าอ้าวตัวเดียวตัวสุดท้าย มาดิ มาดีกว่า นี่ไง โดนโคโน่ไปดิอ้าวเจาะโคโน่จนแตกเหรอเพื่อน มาดิอีกเม็ดเดียวล่วงอ่ะบอกเลย เรียบร้อยครับผม ชัยชนะเป็นของเราเองเฮ้ยที่หนึ่งครับผมสงครามกับมังกรสามหัวอีกแล้วอ่ะอะไรครับเนี่ยโอเคไอ้มังกรสามหัวก็ตายไปเรียบร้อยผมยังไม่รู้นะว่าเกมนี้ผมได้กี่คิวไม่ได้ดูเลยอ่ะ ตอนนี้ตอนนี้แรงบวกโคตรเยอะนะคนในแต้มมังกรด้วยบวกเจ็ดสิบเจ็ดเฮ้ย เกมนี้ผมเก็บไปสิบหก elim สิบหก kill damage ห้าพันหก เฮ้ยไม่ใช่ damage ห้าพันสอง นะครับผมเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยโคตรตึง